อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่มสอง บทที่ เจ็ด รูปสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ มาดูกันข้อที่หนึ่งค่ะ พื้นโต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ ห้าสิบจุดสองห้า เซนติเมตร ต้นต้องการติดแผ่นกันกระแทกรอบขอบโต๊ะ เขาต้องเตรียมแผ่น เขาต้องเตรียมแผ่นกันกระแทกยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตร การที่จะติดแผ่นกันกระแทกรอบโต๊ะนะคะ ก็คือเป็นการหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เขียนเลยว่า ความยาว แผ่นกันกระแทก รอบขอบโต๊ะ เป็นความยาว รอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะทีนี้ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือความยาวของด้านทั้งสี่บวกกันใช่ไหมคะ หรือเราจะใช้เป็นสี่คูณความยาวของด้านก็ได้นะคะ ก็เขียนเลยว่า ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับสี่คูณความยาวด้าน ก็เท่ากับสี่คูณห้าสิบจุดสองห้านะคะจากนั้นก็เราก็ทำการคูณค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สอง แปด บวกสอง เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกทดหนึ่ง ได้หนึ่ง สี่ ห้า ยี่สิบ ทศนิยมสองตำแหน่งได้ สองร้อยเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สองร้อยเอ็ด เซนติเมตรก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่จุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ อ่า พอเราได้คำตอบแล้วก็สรุปดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น เขาต้องเตรียม แผ่น กัน กระแทก ยาวอย่างน้อย สองร้อยเอ็ด เซนติเมตร อ่ะก็ตอบเลขไทยด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่สองค่ะ ขอบบ่อเลี้ยงปลาแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง ยี่สิบห้าจุดห้า เมตร ยาว หกสิบจุดสองห้า เมตร วิชัยทำรั้วลวดหนามรอบขอบบ่อสามชั้น ต้องใช้ลวดหนามยาวอย่างน้อยเท่าใด ในขั้นแรกนะคะ ก็ต้องหาความยาวรอบรูปของ บ่อ ของของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งอ่าซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นั่นก็คือ บ่อนั่นเอง เป็นบ่อเลี้ยงปลา หาหนึ่ง หนึ่งชั้นก่อนนะคะ พอหาหนึ่งชั้นเสร็จแล้วก็นำไปคูณกับสามเพื่อหาความยาวของลวดสามชั้นนะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบที่เขาต้องการนั่นเอง อ่ะทีนี้ วิธีทำค่ะ ก็เขียนเลยว่า ความ ยาว รอบรูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก เนื่องจากด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากันนะคะ เราก็จะใช้เป็นสูตรเลยว่า สอง คูณ กับในวงเล็บความกว้างบวกความยาวนะคะ ก็มาคิดเลยว่า ความ ยาว ลวดหนาม หนึ่งชั้น ก็เท่ากับ สอง คูณกับ กว้างบวกยาว ก็คือกว้างคือ ยี่สิบห้า จุดห้า บวกกับ หกสิบจุดสองห้า อ่าทีนี้ สอง ยังไม่ได้คูณก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็มาทำการบวกในวงเล็บนะคะ ซึ่ง อ่าในที่นี้เดี๋ยวเราจะไปบวกกันในกระดาษทด นะคะ สอง ยี่สิบห้าจุดห้า ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ เติมศูนย์ไปนะคะ บวกกับ หกสิบจุดสองห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สองบวกหกได้แปด ก็จะได้ในคำตอบในวงเล็บคือ แปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปคูณกับสองค่ะ อ่ะ มาคูณสองต่อได้เลย สอง ห้าสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง เจ็ดสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สอง ห้าสิบ บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สอง แปดสิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด อ่ะ ทีนี้มีทศนิยมสองตำแหน่ง ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ หรือจะเขียนแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดห้า แค่นี้ก็ได้ค่ะ หน่วยเป็นเมตร อันนี้เป็นเพียงรั้วลวดหนามหนึ่งชั้นเท่านั้นนะคะ ต่อมามาคิดความยาวรั้วลวดหนามสามชั้นค่ะ ความยาวลวดหนาม สามชั้น เท่ากับ สามคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ อ่า เราก็ทำการคูณได้เลย สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม บวกทดหนึ่งเป็นสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง สาม หนึ่ง สาม บวกสองเป็นห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ ได้ ห้าร้อยสิบสี่จุดห้า เมตร อ่า ได้คำตอบแล้วค่ะ มาสรุปดังนั้นได้เลย ดังนั้น ต้อง ใช้ ลวดหนาม ยาว อย่างน้อย ห้าร้อยสิบสี่จุดห้า เมตร อย่าลืมตอบเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ